สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องชินนะคะ ที่ MG สาขาเมกาชัยพฤกษ์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้องชินอยู่กับเจ้า mg3 นะคะ Hybrid Plus ค่ะรุ่น X เดี๋ยววันนี้นะคะน้องชินจะพามาชมตัวรถนะคะ ที่แต่งพร้อมรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับโคมไฟนะคะ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ และชุดแต่งนะคะของ MG ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัดให้เข้ากับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับตัวโลโก้โครเมียมนะคะของ MG และกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เดี๋ยวน้องชินจะพาไปดูด้านข้างกันนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบแปด นิ้วลายเขากวางเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ขนาดล้อยางนะคะ สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ ดูเต็มซุ้มหล่อมากเลยค่ะ ตัวคาลิปเปอร์จะเป็นสีแดงนะคะ คุณลูกค้าอยากได้สีไหนสามารถเลือกเข้ามาได้เลยค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟ แอล อี ดี และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ สเกิร์ตด้านข้างตัดมาให้เข้ากับตัวล้อแม็กและสเกิร์ตด้านหน้าค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ และสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ที่ตกแต่งมาให้ดูดุและเท่กับตัวรถมากๆเลยค่ะ และยังมาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี นอกจากนั้นยังมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ และเซ็นเซอร์ด้านหลัง สาม จุดค่ะ สุดท้ายนี้น้องชินมีโปรโมชั่น mg3 มาฝากกันนะคะ ถ้าใครอยากได้ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ โปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาที่น้องชินได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หก หรือติดต่อ inbox เข้ามาในเพจ MG เมกาชัยพฤกษ์ของน้องชินได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องชินต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ